ครับก็ขอความสุขสวัสดีอีกครั้งกับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปในการที่ผมได้ทำการตรวจวัด
ผมจะเจาะเลือดครับผม
เบาหวานนะครับเนาะตรวจเบาหวานความดันนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ไปที่
แอลกอฮอล์
โรงพยาบาลนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ไป ตรวจเช็คนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ เพราะว่าฉะนั้น
อันนี้
ผมก็เลยตรวจเจาะเบาหวาน อันนี้ก็คือเข็มนะครับเข็มเจาะ
ใส่เนื้อ
นะครับ ผมจะมีเครื่องมือนะครับ ซื้อมาตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับมาตั้งแต่ผมไปศึกษาเรียน เป็นพระอครับเป็นพระอสวครับเนาะพระอสว หรือพระอาสาประจำวัดนั่นนะครับเนาะอันนี้ก็คือก็เช็ดแอลกอฮอล์สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเข็ม ผมก็ใส่บรรจุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับเข็มสำหรับเครื่องมือชุดตรวจวัดความดันเบาหวานนี่ก็1,000 กว่าบาทนะครับ เกือบ 2,000 นะครับ
นี่ครับผม
1,800 นะครับ ผมก็ซื้อเก็บไว้ตั้งแต่
แล้วทีนี้ปล่อยเจาะ
2-3 ปีมาแล้วครับผมเนาะเครื่องอันนี้ก็จะเป็น
วัด
อันนี้ก็คือที่วัดนะครับเนาะสำหรับที่พอเจาะเลือดเสร็จก็จะ เอา
วัด
วัดตรวจหาค่าของเบาหวานนะครับ อันนี้ก็คือ
ใส่
เป็นเครื่องมือนะครับก็จะเรียกเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับใน แต่มันเป็นเครื่องที่พอเจาะเลือดเสร็จก็จะวัด อันนี้ผมก็ใส่เรียบร้อยพอแย่อันนี้เข้าไปครับ เครื่องหมายมันจะขึ้นนะครับเนาะ
วางไว้ก่อน
แล้วก็เสร็จแล้วก็วางไว้นะครับ อันนี้ก็คือตัวเจาะเราก็ทำให้เป็นสีแดงเราดึงออกมานะครับ
มันจะแดงขึ้นอย่างนี้นะครับ
คือเข็มเจาะ เป็นหลอดครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการ เจาะดูค่าของเบาหวานในเลือดครับผมเนาะ ช่วงนี้ผมตอนนี้ก็รับ ฉันเพลไอฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเพื่อผมเจาะตอนเช้านะครับเนาะอันนี้ผมก็เริ่มเจาะคือจะบีบตัวแดงๆเนี่ยครับเนาะบีบเข้าไปแล้วมันจะดังกึ๊บแล้วก็ เลือดออกมาลักษณะแบบนี้ครับ
เจาะนะครับ
แล้วก็เอาตัวนี้แย่นะครับเนาะ เอาตัวนี้แย่เข้าไปนะครับมันจะดูด เข้าไปก็จะหาค่าเบาหวานนะครับ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมถ่ายทำหลังจากที่ไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลไม่ได้เจาะเลือดนะครับ หลังจากที่หมอนัดให้ไปเอายาที่อนามัยนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปนะครับเนาะก็เลยต้องเจาะหาค่าของความเบาหวานว่า เราต้องเจาะดูเรื่อยๆนะครับ วัดปริมาณครับอันนี้ค่าเบาหวานก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่300นะครับ337แล้วนะครับเนาะรู้สึกว่า
337
สูงมากนะครับ อันนี้ก็คือฉันภัตตาหารแล้วนะครับเนาะที่มาวัดช่วงเช้าๆนะครับ
337 นี่คือ รับประทานอาหารแล้วนะทานอาหารแล้ว 337
337ครับผมเนาะ ตอนช่วงตี 4นะตี 5 นะครับผมวัดครั้งหนึ่งช่วงนั้นมันจะได้ 140 146นะครับเนาะ
ปัจจุบันเมื่อเช้านี้ 146
ช่วงที่ยังไม่ได้ฉันภัตตาหารนะครับ
เมื่อเช้า 146
ช่วงผมวัด2ครั้งนะครับ วัดที่
แต่พอ
ตอนตี 5ครั้งหนึ่งมันได้
กินอาหารแล้วจะขึ้น 330
146 ทีนี้ก็มาฉันภัตตาหารมันจะได้137นะครับ ก็ถือว่า เบาหวานนะค่าของน้ำตาลสูงนะสูงพอสมควรสูงมากเลยนะครับเนาะ หลังจากที่ฉันภัตตาหารเสร็จก็ผมก็จดไว้นะครับเนาะจดไว้หลังจากเมื่อเช้ามาเปรียบเทียบด้วยกันระหว่าง ฉันภัตตาหารกับที่ไม่ฉันภัตตาหารนะครับเนาะ ช่วงตอนไม่ฉันก็146พอฉันเสร็จก็ช่วงเช้าๆประมาณ2 โมงผมมาวัดอีกก็337ครับผม
ต่อไปเดี๋ยววัดความดัน
ครับต่อไปก็จะมาวัดเขาเรียกว่าจะมาวัดความดันนะครับเนาะวัดความดันของโลหิตนะครับเนาะว่า หรือความดันเลือดนะครับเนาะก็จะมีเครื่องครบชุดนะครับสำหรับ เครื่องเจาะเบาหวานความดันอะไรเงี้ยเครื่องวัดความดันนะครับเนาะ
วัดความดัน ความดัน
แล้วก็มีประหลอดวัดไข้นะครับก็เป็นชุดนะครับซื้อมาก็ 1,800 นะครับ อันนี้ก็เอาใส่เข้าไปในแขนเราสามารถที่จะตรวจวัด ของเราได้นะครับนะโดยไม่ต้อง พึ่งหมอพยาบาลเพราะว่าเราก็ไปเรียนไปศึกษามานะครับในการตรวจวัดเบาหวานความดันด้วยตนเองครับเนาะ ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรปกติแบบไหนเราก็ถึงเข้าไปนะครับตอนนี้เราก็กดดูนะครับเนาะเดี๋ยวฟังเสียงในฟิล์มแป๊บหนึ่งครับเนาะอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์นะครับมันจะมี เสียงบอกนะครับเนาะเสียงบอกภายในเครื่องนะครับอันนี้ก็คือมันกำลังจะขึ้นบอกแล้วนะครับว่าจะ ความดันของเราเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ทำการวัดนะครับมันจะขึ้นของมันไปเรื่อยๆระหว่างทางหัวใจเต้นเท่าไหร่อะไรเนี่ยครับอันนี้ก็คือความดัน127นะครับหัวใจก็88อะไรเนี่ยนะ ต่อนาทีนะครับเนาะ85
127
ถึง80อะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ อันนี้ก็คือ
120
ค่าของความดันโลหิตนะครับก็ถือว่าการวัดถือว่าปกตินะครับความดันก็ปกติ120กว่า127ก็ถือว่าความดันปกติหลังจากที่รับประทานฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็จดไว้นะครับเป็นสถิติไว้นะครับหลังจากที่ทำการตรวจวัดผมก็ เดือนหนึ่งก็จะวัดทีหนึ่งครับเนาะวัดดูเนาะดูเหตุการณ์ไปเรื่อยๆครับผมเนาะสำหรับ เจาะเลือดวัดความดันนะครับเนาะก็ถือว่าเราก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับดูผลของค่าน้ำตาลนะครับ
ยังไม่ปิดพิธี ตอนยังไม่ได้ฉันภัตตาหารยังไม่ได้กินข้าว 447
ในการที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ความดัน มาวัดไข้แล้วก็วัดด้วยประหลอดอะไรประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นผมก็จด
น้ำตาล ถ้ากินข้าวแล้ว
บันทึกไว้นะครับแต่ละ ช่วงแต่ละเวลานะครับอันนี้ก็คือหลังจากที่รับประทานอาหารแล้ว
337 337 ความดันปกติ 120 เช้า 125
หลังจากที่ยังไม่ได้ฉันภัตตาหารแล้วก็ฉันภัตตาหารนะ
วัดวันนี้วัดตอน
ตอนที่ยังไม่ได้ฉันภัตตาหารก็146นะครับสำหรับเบาหวานสำหรับพอฉันเสร็จก็
ข้าวแล้ว 127ความดัน
ขึ้นไป
ตลอด
337เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่า
วัดด้วยประหลอด
เบาหวานตอนนี้ยังควบคุมไม่ได้นะครับเนาะยังควบคุมไม่ได้นะครับ
เจาะได้ 35
เพราะ
ถือว่าเป็นการตรวจเบาหวาน
เบาหวานยังสูงอยู่นะครับยังสูงอยู่เยอะเลยนะครับเนาะประมาณ
ถือว่าเป็นการตรวจเบาหวานแบบ
สูงอยู่ หล
ใช้เครื่องตรวจนะ
ายขีดอยู่นะครับเนาะสำหรับเบาหวานนะครับเนาะ
มีหลายอย่าง
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องวัดนะครับที่มีหลายอย่างอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเข็มไม่ว่าจะเป็น
เข็มเจาะ ที่ตรวจวัด
ที่วัด หลายๆอย่างนะครับเนาะก็ที่ซื้อมานะครับเนาะ
เจาะมีหมด
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับเนาะอันนี้ก็คือเข็มนะครับเนาะที่เป็นกล่องๆนะครับเนาะ
เยอะ หน้าเข็ม
ก็มีหลายอย่างนะครับแต่ละเดือนผมก็ไม่ใช้มากครับผมเนาะใช้แค่
เจาะทุกเดือนนะเจาะทุก5 วัน
อันนึงก็จบแล้วนะครับเนาะ
เจาะทุกวันมีหมด
ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วมีอะไรดีๆก็จะนำมาเสนอต่อไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
อะไรมา
สวัสดีครับผม
เก็บครับผม